นมโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมาราชาโตทเวสสุวรรณโนพรหมลังเสนมโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมมาราชาโตทเวสสุวรรณโนพรหมลังเสนมโตนะโมพุทธายะ วันนี้เป็นวันที่สำคัญเป็นวันที่เบิกบุญของลูกหลานที่ในวัดนิวัด ไทยสุชาดาธรรมจาริสังฆวิหาร ลูกขออัญเชิญหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณโนจงมาปกปักรักษาวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ปราศจากโรคภัย ให้ปราศจากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ร้าย ก็ขอให้กลายเป็นดีสิ่งได้ดีขอให้ดียิ่งขึ้นไป ขอให้ท้าวเวสสุวรรณโนจงปกปักรักษาวัดนี้คนที่เข้ามาเหยียบย่างเข้ามาในวัดนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีเงินมีทอง ขอให้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในวัดนี้ ขอให้มีจิต บริสุทธิ์ น้ำใจบริสุทธิ์ การพูดจาบริสุทธิ์
ชนะงานได้ตัว
ทุกอย่างขอให้บริสุทธิ์ในต่อวัดนี้ที่เดินเข้ามา อย่าให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามา สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอถ้ามาก้าวกายนี่ก็ขอให้พ่ายแพ้ไป ขอให้สิ่งที่ดีเข้ามาทุกอย่างทุกเมื่อทุกเวลา ขอให้ คนทั้งหลาย ที่มีจิตเมตตา มีกัลยาณมิตรที่ดี มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาตลอดไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ พี่ลำยาเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ เอาไว้สนามแล้วเอาน้ำมาถวายเปิดขวดด้วยนะคะ
จ้า
พ่อเจ้าขาลูกมา ถวายแล้วนะเจ้าค่ะ
เปิดน้ำต้องเปิดนะ
เปิดน้ำค่ะเปิดน้ำ
แม่ขออันนี้แป๊บนึง ตอนนี้นะคะ
สว่างแล้ว
ความศักดิ์สิทธิ์
แม่เปิดด้วย
แบ่งปันบารมีนะพ่อนะ ถูกเขาเรียก ต้องอันตรายนะต้องที่มันเขียนไม่ได้มั้งก็อาจารย์ต้องยอมเขียนไม่ได้เลยคะอาจารย์มาตรงนี้เขียนเอา ที่อยู่ที่ตั้งอย่างนั้นที่เราไม่ตาหลังไม่มอง ที่ไหน บ่เห็นบ่ค่อยจ้อขา คนหัวลูก
ลูกขอ ทั้งหลานลูกทั้ง
สี
อธิษฐานอะไรนะคะ
สีสิทธิภาพรบวรดิเลกอเนก
ขอต้อนรับ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
มาขอ
เตโช
ลำแก้บนให้หลวงปู่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เวสสุวรรณโนชัยมังคละ
ขอให้มารับบุญด้วยค่ะ
ไปขับไล่ออกไปให้หมด
มหาสิริมังคะเล
ความที่มันเหนียวกับสิ่งที่เข้ามา
ปาเทศพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเฝ้าอยู่ทากันบอน
จงให้วันนี้จงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจ้าค่ะ
เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ที่อุดร ผ่อนควงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนที่พร้อม เป็นองค์จอมเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา ผู้ข่าวายย่อใส่เกาลิงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างทองเท่าบารมี ได้เป็นสีสีมันเมืองสวรรค์คุ้มควงข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ ทูบเทียนพร้อมลำเลิศยอดแตงเดาดาแยงแสงพายอ ขันแปดย่อใส่เก่าขันหาเท่าวางเสียนเวียนขาบ เชิญลงภาพของขี่หายกำผู้สิงย่อผู้อันลำยิงมาบักเขียวนินคบสิ่งเพียพอม ข้าถวยน้อมสักกาวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาปัทภุริโต เวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ว่าขึ้นนะโมใส่มโนนอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทอนอีสานทิพพิมานจาตุม มหาราชิกายมราชาโน ดอกไม้หอมเกขายพร้อมพำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอดถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแข่ง ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งหนดอกน้ำทาน ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งหนดอกน้ำทาน เป็นบุญพลาเดาดาตกแต่ง แปลงเกสีบารมีคุ้มภัย ขอให้ยังกระหม่อม น้อมบูชา การข้าสุมาพร้อมมาลาธูปเทียน เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโย ยิง เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโย ยิง ขอสรรพสิ่งข้าดีล้วนว่าเป็นสี อยู่สุขขีเนายังเย็นสุม นำปุ่มเก่าเนื้อเสียน ต่างเทียนทอง น้อมกายวดีพลามีนำโย ซอย พวงฟุ้งคาใหญ่หน่อยใจที่คอยสักการะ ธรรมจตุโลกาบารมีคุ้มเหลือม
เพลงหนึ่งนะ เพลงเปิดทรัพย์แล้วนะ
อีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
เพลงหนึ่งนะคะเพลงที่สองค่ะ
ชุดแดง
ค่ะ เราไปรำถวายปู่ให้พ่อ